การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นายสมชาติ แผ่อำนาจ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สามสิบสี่ นายสมชาติ แผ่อำนาจ อายุ สามสิบสาม ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ อายุราชการ เก้า ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประวัติการสอน บรรจุรับราชการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา ดำรงตำแหน่งครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา ชั่วโมงปฏิบัติงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนการเรียนรู้ สามร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมง ชั่วโมงงานสนับสนุนนโยบายและจุดเน้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง รวม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ชั่วโมง ชั่วโมง พี แอล ซี ชั่วโมง พี แอล ซี ภาคเรียนที่หนึ่ง ยี่สิบห้า ชั่วโมง ชั่วโมง พี แอล ซี ภาคเรียนที่สอง สามสิบห้า ชั่วโมง รวม หกสิบ ชั่วโมง การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด ปีที่หนึ่ง หลักสูตรลดความเสี่ยงภัยพิบัติธรรมชาติ และการปรับตัวรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรอบรมออนไลน์การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม Coding for Grade seven to nine ซี โฟร์ ที โฟร์ วันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง รวม สี่สิบ ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน บันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือกออกแบบผลิตจัดหานำไปใช้ ประเมินผลและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษา ร่วมกันพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดของห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีจัดการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และได้เยี่ยมบ้านพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ เอาใจใส่ส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมินมีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการ มีการศึกษาค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุมสัมมนาทางวิชาการ ค้นคว้าความรู้ด้วยวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถเพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากความทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลาความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ในงานที่รับผิดชอบ ประสบความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองแดง การแข่งขัน STEM Teacher Contest ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงาน Thailand STEM Festival สองพันสิบเก้า เป็นครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์จังหวัดแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน ไอ ที Contest เอ็ม ไอ ซี ครั้งที่สาม โครงงานเกมฮีโร่ผ้าทอกะเหรี่ยง จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ สำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สสวท เป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันโครงงานคอมพิวเตอร์ ประเภทการนำเสนอด้วยวาจาภาษาไทย ในการประชุมวิชาการนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมครั้งที่ สิบเอ็ด กลุ่มเครือข่ายภาคเหนือตอนบน วิทยาศาสตร์พัฒนาชีวิต พลังความคิดพัฒนาโลก เป็นครูผู้สอนนักเรียน ผ่านการคัดเลือกโครงการประกวดนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพ Thai Health Inno Award สองพันสิบเก้า จัดโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสสขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและพัฒนางานอย่างมีคุณภาพ ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งเสริมผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนในการพัฒนาการเรียนการสอนต่อไป ขอขอบพระคุณครับ